สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้อยู่กับค่ายยามาฮ่านะผมเป็นตัว T-Max นะ Maxtech 560 ปี 2023 นะครับผมรถใหม่มากแต่พาชมรอบคันกันคันนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมแต่มันจะออกเงาๆหน่อยลูกค้า wrap ใสอ่ะมาดูนี่ลูกค้า wrap ใสมาทั้งคันนะครับเกือบหมื่นเลยนะดูนะฟิล์มไหลฟิล์มใสทั้งคันมา ไล่มาเลยครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สภาพสวยๆเลย เขาเรียกว่าโซฟาเลยครับทางเรียบขี่เดินทางไกลมีสปอตไลท์หน้าเดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ให้ดูสปอตไลท์สามารถปรับสีได้นะ ขาว เหลืองเนี่ยแล้วเปิดไฟสูงก็สปอตไลท์ติดนะครับ เราต้องสตาร์ทเดี๋ยวผมรอก่อน มาไล่มา คันนี้มีชิวหน้าไฟฟ้าด้วยนะ ตัวท็อปจะมีชิวหน้าไฟฟ้าเบาะอุ่น ปรับได้3ระดับแล้วก็มืออุ่นปรับได้3ระดับเหมือนกัน สวยๆเลยครับไฟหลัง LED วิ่งยาวนะ มาไล่ดูกัน นี่มาดูหน้าจอ ใหม่ล่าสุดนะ ดูจอครับ ยินดีต้อนรับสู่ยามาฮ่าเนี่ย นะอันเนี้ยจอที่เราเบื่อใช่ป่ะชิวดูชิว สามารถ ลองขี่แล้วผมว่าแม่งลมไม่โดนเลยนะแอปเชื่อมต่อมือถือได้นะอันนี้ผมลองเชื่อมแล้วเนี่ยรับสายอะไรได้หมดเลยนะ อันนี้อุ่นมืออุ่นเบาะนะครับผม แล้วก็ทีมเรือนไม้เนี่ยผมไปให้ดู นะ สวยนะไม้วิ่งอยู่10,089 กิโลนะครับผม มาทำสตาร์ทให้ฟังกัน เสียงแต่ติดครบนะครับผม สตาร์ทติดง่ายนะ อันนี้รถอ่ะปลดกล่องมาให้เรียบร้อยนะครับผม วิ่งอย่างดีเลย ท่อผ่ามาแล้วจาก Fix Performance นะเดี๋ยวมาเบิ้ลให้ฟัง Traction Control ABS ใช้ได้ปกตินะครับผม เนี่ย ดูดิดูรอบอันนี้โหมดธรรมดานะสามารถปรับโหมดสปอร์ตได้นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะผมมาดูรถจริงที่หน้าร้านได้ครับอยู่ที่มีนบุรีนะสามารถจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผม ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะหรือว่ามี X-Max ตัวเก่าสามารถมา turn หรือว่ามี T-Max เอามา turn ได้นะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิว Tmax Tech Max นะผม560 ปี2023เบลเท่านี้ครับสวัสดีครับ